ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Turbo Drive วันนี้เราจะพาไปชมรถกระบะที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง รถที่ผสมผสานพลังของเครื่องจักรหนักกับความคล่องตัวแบบรถยนต์ส่วนบุคคล นี่คือ สองพันยี่สิบหก Caterpillar Pickup รถกระบะที่ถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนทุกนิยามของคำว่า แกร่ง อย่างแท้จริง Caterpillar หรือ Cat เป็นชื่อที่ทุกคนรู้จักในวงการเครื่องจักรก่อสร้างระดับโลก แต่ในปี สองพันยี่สิบหก พวกเขาได้สร้างความฮือฮาในวงการยานยนต์ ด้วยการเปิดตัวรถกระบะรุ่นแรกของแบรนด์ ที่รวมเอาความทนทานแบบอุตสาหกรรมเข้ากับความหรูหราและเทคโนโลยีอัจฉริยะอย่างลงตัว รูปลักษณ์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Caterpillar Pickup นั้นโดดเด่นไม่เหมือนใครด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำด้าน พร้อมโลโก้ Cat ขนาดยักษ์ที่ส่องแสงได้ในตอนกลางคืน ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ให้ความคมชัดและมีดีไซน์ที่แข็งแรง กันชนหน้ามีโครงสร้างเหล็กเสริมแรง สามารถทนแรงกระแทกได้สูงสุดถึง สิบ ตัน ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในพื้นที่สมบุกสมบันอย่างแท้จริง ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่บ่งบอกถึงพลังและความมั่นคง ตัวถังผลิตจากเหล็กกล้าคาร์บอนสูงและวัสดุคอมโพสิตที่ลดน้ำหนักลงกว่ารุ่นต้นแบบถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วหุ้มด้วยยาง all terrain ของกู๊ดเยียร์ที่สามารถวิ่งได้บนทุกพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นหิน โคลนหรือทรายทะเลทราย ภายในห้องโดยสารของ Caterpillar Pickup นั้นไม่ธรรมดาเลยเพราะถูกออกแบบให้มีความหรูหราระดับพรีเมียม เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าทั้งหมดหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้วพร้อมระบบปฏิบัติการ Cat Smart Drive ที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรของ Caterpillar เองรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบตรวจจับสภาพถนนล่วงหน้า และปรับช่วงล่างให้เหมาะกับสภาพพื้นผิวแบบอัตโนมัติ ในส่วนของขุมพลัง สองพันยี่สิบหก Caterpillar Pickup มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด หกจุดเจ็ด ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลถึง หนึ่งพันสองร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบปรับอัจฉริยะที่สามารถสลับโหมดระหว่าง Heavy Load Off-Road และ Highway ได้อย่างราบรื่น และสำหรับสายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม Caterpillar ก็เตรียมเวอร์ชันไฮบริดดีเซลอิเล็กทริกที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าร่วมกับเครื่องยนต์ดีเซลทำให้ลดการปล่อยคาร์บอนได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่เสียสมรรถนะในการขับขี่ ในด้านระบบความปลอดภัย Caterpillar Pickup มีระบบตรวจจับสิ่งกีดขวาง สามร้อยหกสิบ องศาระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีการชนที่ใกล้เข้ามา รวมถึงระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มาจากรถขุดของ Caterpillar เอง ท้ายรถมีระบบยกกระบะอัตโนมัติที่ควบคุมได้ด้วยรีโมท หรือสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟน และยังมีช่องเสียบไฟแรงสูง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สำหรับใช้งานเครื่องมือช่างในพื้นที่ก่อสร้างอีกด้วย Caterpillar Pickup สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะธรรมดาแต่มันคือ เครื่องจักรบนล้อ ที่ถูกสร้างมาเพื่อทุกภารกิจตั้งแต่งานหนักในเหมืองไปจนถึงการเดินทางในชีวิตประจำวันของคนรักความแกร่ง ราคาคาดการณ์จะเริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดแปด ล้านบาท และอาจสูงถึงกว่า สี่ ล้านบาทในรุ่นสูงสุดที่มาพร้อมเทคโนโลยีไฮบริดและอุปกรณ์พิเศษครบชุด นี่คือก้าวใหม่ของ Caterpillar ที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้สร้างแค่เครื่องจักรเพื่อทำงานหนัก แต่ยังสามารถสร้างรถที่พร้อมจะลุยไปได้ทุกที่ในโลกใบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Turbo Drive เพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถใหม่สุดแกร่งจากทั่วโลก เพราะที่นี่เราพาคุณไปสัมผัสพลังของยนตรกรรมในทุกจังหวะของชีวิต